สวัสดีครับครัวหน้าบ้านByนิรันดร์นะครับผมเดี๋ยวอันนี้จะล้างแค้นแต่ว่าแต่ว่าไปบ้านไปบุครัวบ้านแม่บัวพัด อ่าไปทำอะไรอย่างก็ต้มยำน้ำใสไข่ป่าพร้อมกับไอ้จะว่าจะลาบหมูแต่ไม่ได้ลาบ จริงๆแต่ว่าว่าจะลาบจีนนะครับวันนี้นะครับ จัดเต็มมาเลย นี่เลยครับผมหนึ่งกิโลนะครับพอดีแม่ไปก็ยังอยู่อยู่เนาะครับอันนี้ อยู่ที่ครัวของ บ้านครัวหน้าบ้านแล้วนะครับผมแต่มันยังไม่พร้อมเด้อเนาะมันกำลังย้ายมาใหม่ครับเอามาดูครับจะได้จัดการกันละ ซ่านะครับ โอ้เนี่ยจิ้มเป็นพื้นเลยเนี่ย เนี่ยโอ้สดขนาดเลย โอเคครับเดี๋ยวเราจะซอยกันที่เขียงน้อยๆเนี่ย มีดคมขนาดนั้นระวังมีดบาดมือ นี่ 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 โอ้ผัดเลย โอ้ เสียนออกมาตัวอ่ะ <laughs> จากมันหล่น จิ้นหล่นเดี๋ยวไปฟังก่อน อ่ะโอเคครับเราจะซอยกันละ ซ่านะครับเนี่ยกินดิบๆเลยวันนี้วันนี้ เชฟอองกับไม่เอลหาตัวครับ ซื้อมาหนึ่งโลกินก็จะ สองสามคนแบบเสี่ยงก็ ครับ ซอยโหดๆหน่อยเนาะเชฟอองเนาะเชฟอองฟังเนาะ โอ้นี่ได้นี่มือสั่นขนาดเลย ปัดนี่ก่อนมือสั่น กินน้ำชาก่อนนะครับ ใส่ ใส่จิ้นดิบก่อนครับ ก่อนปรุงก่อนปรุง เชฟบอกมาใส่จิ้นดิบกันมา ซาขมๆนะครับสูตรผมนี่จะเป็นสูตรขมนะครับแต่ว่าสูตรของตัง โอ้เดี๋ยวเขาจะต้มเครื่องในกันเนอะเครื่องในนี่ต้องต้มนะ เครื่องในนี่โอ้เนี่ยเนี่ย สุดยอดครับตับเนาะ โอ้พอตับเนี่ยโหปาดตับ ทำซ่านะครับ ซ่าเนื้อควายนะครับเนี่ยแต่ว่าแค่อยากกินนะแบบแต่ว่านะ ไปก่อนร้านมันติดติดที่เนี้ยการนะครับ งานก็ต้องทำ นี่เอาไว้วัน วันข้างหน้านะครับไม่ให้มาเมื่อแล้วกันครับผม พอได้เปิดร้านเปิดอย่างเรียบร้อยนะครับก็อาจจะ ห้องห้องห้องครัวน่าจะ เต็มที่ครับประเด็นนี้ห้องได้จัดอย่างสักอย่าง มาอยู่วัน ได้ประมาณสามวันนะครับครัวหน้าบ้าน Byนิรันดร์นี่นะ นี่ครัวของบ้าน ที่ครัวหน้าบ้านอยู่เลยนะครับ พริกเพิ่มก็ซื้อเปิดมาหมดอะ ตับนี่ซอยดิบเลย ซอยดิบเลยตับ เชฟบอง เสิร์ฟเหล้าเนอะเชฟบองเนอะเออเสิร์ฟน้ำชาเนอะ ซอยตับนี่เอากำยังไงตับวัวตับควายนี่หวานมาก ครับ นี่ เอากำยังไง ดู ซอยแบบนี้เลย ใส่โหด เดี๋ยวจะอันส่วนช่างภาพก็จะจะได้คั่ว เอาละเนอะ โอเคครับเดี๋ยวก็จะซอยพวกนี้เรียบร้อยเขาก็จะไปจัดใส่ในห้องนะใช่บอง โอ้ขอฝากนี่หน่อยเหรอ ฝากน้ำชามึงสักแก้วเหรอได้ครับกินน้ำชาโอ้นั่นมาได้เอาเอาหนึ่งอย่างอันก่อนเอาอย่างนั้นก่อนอย่างน้ำขาวก่อนบวยโอเคครับเดี๋ยวซอยเรียบร้อยพร้อมปรุงเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าเป็น ครับผมขณะนี้เขาก็ซอยกันไว้เรียบร้อยนะครับ ครับอันนี้ยังถ้าจะปอกินกันแล้วเพราะมันสองสามสี่คนเหมือนกันนะครับอันนี้ก็จะเป็นเครื่องใน เครื่องในก็ใส่ไปเลยรวมไปเลย โอ้หม้อใหญ่เหมือนกันเนอะ เต็มหม้อละแหม เอาละบะหมี่อย่างนักละมา ถึงเวลาต้องปรุงกันละ เดี๋ยวก่อน ก็ล้าง โอ้ร้อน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  น้ำเพียนี่บะเต้าใดครับผมเขียวน้อยๆวางนี่ก่อน เออ อัน เราจะยำแบบ ยำแบบบอกขมก่อนนะครับเพราะว่ามันจะมีอยู่สองลายลายหนึ่งคือช่างภาพเปิ้ลมากินขมเนาะ ส่วนลายหนึ่งก็คือเป็นผมผมชอบมากขม ปัจจัยเนาะ ครับต้องใส่ผมชูรสก่อนครับผมบัดเจ้าเมียนะครับวันนี้ เดี๋ยวนั้นเดี๋ยวใส่หมดเหรอ ข้ามข้าม ข้ามเร็ว เอากันเด้อ สูตรนี้ใส่เกลือ นิดหน่อย เกลือน้อยนะครับ ค่อยๆขึ้นไปอ๋อมีพริกใส่พริกเลย ช่วงนี้ไม่ได้ตามพริกเองนะครับสูตรเชียงใหม่ก็ถือว่า
ที่มา
เหมือนกันหมด แต่ถ้าสูตรคนหน้าบ้านจะล้ำ
ใส่บาตรใส่
ใส่พริกเข้าไป
มากินข้าวต้ม
นั่น
เดี๋ยวใส่
ว่าง
แถวบ้าน
ทัพทีของเราทัพทีอันน้อย
เขาขายสิบบาท
จริงๆ
สิบบาท
โอ้
พี่โทษหน้าบ้านเนี่ย หน้าบ้าน
อืม ใช้ได้แต่ว่าใส่เกลือให้น้อยนะครับสูตรนี้
เจ้าเนื้อมาขาย
เกลือเป็นหลัก
หัวน้ำน้ำน้ำนี่นะ
เกลือกับ
น้ำแดงนะ สามขวดกัน
นะครับ
สิบบาทกัน
บรรเลงเลยครับนี่ เทลงไปเลย ซาจิ้นนี่อ่ะ เดี๋ยวจะมีคั่วนะครับคั่วให้ช่างภาพสวย จะคั่วให้ช่างภาพ คั่วให้โอ้พอได้ตับอ่ะ โอ้อดไปได้ไหม เสร็จวันนี้ ผมได้มันข้าว ชิมพอความหวานมันหน่อยนะครับโอ้นะ อืม อืม เอาละเข้ามาเน้นเผ็ดตัวใดนะครับเพราะว่า เผ็ดนี่เขามันเน้นตัวใด ซอยมัน ใส่ลงไปเลย เดี๋ยวขอนี่ก่อน ฝั่งครับฝั่งมานี่ ช่างเนอช่างเนอน้ำชามดเนอ น้ำชาแห้งเนอ ช่างอ๋อม น้ำชา คนในบ้านแห้งนะ เต็มหม้อเนี่ยโอ้ยเข้ามานะ กินมันสดแดงเปิดลึงนะครับนะ เอาไปเนาะ โอ้สดขนาด โอ้ ใช่ไหม นี่เอาสีนี่ โอ้นี่แม่สองแก้ว แน่โอเคโอ้ชิบลองจิ้มหน่อยเนาะ เอาจำจิ้มจิ้มพอแล้ว เอานี่ก็ได้เอาอย่างก็ได้เอาจิ้มพอว่าเป็นได้ เราจะต้องใส่อย่างเพิ่ม เผ็ดก็แต่ขมเดี๋ยวค่อยใส่น้ำลุ้น
ใส่เกลือใส่เกลือ
ใส่เกลือ เกลือเป็นหลัก นิดหน่อยเนาะเผื่อได้เราเติมเราจะเติมน้ำปลาเนาะ กลัวว่ามันกินแล้วเดี๋ยวเราใส่ไปน้ำจะเค็ม
หอมเครื่องเทศ
ฮะ
หอมหอมเครื่องเทศ
หอมเครื่องเทศว่าละเชฟอ๋องนี่ผ่านเลยเนี่ย
ไปเอง
เอาละเดี๋ยวเขาจะ รังสรรค์เมนูเดี๋ยวเขาจะจัดนะครับเดี๋ยวเขาจะจัดอัน
คิดไปไว้วัด
ใส่ถ้วยใส่อย่างเดี๋ยวเขาไปนั่งโต๊ะแล้วเดี๋ยวเขากินกันจิ้มกันด้วยกันนะครับผม เอฟ ซี ครับเพื่อนๆครับ
ขายที่
โอเคครับ ครับผมเรียบร้อยแล้วครับผมตอนนี้นะ นี่เลย ซาครัวของช่างภาพนะครับแล้วก็ซาดิบของครัวหน้าบ้านByนิรันดร์นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปนั่งกินข้างนอกกันเลยนะครับกินกับข้าวฮ้อนๆเนี่ยครับเนี่ยข้าวซื้อมาเนี่ย ฮ้อนๆเลย โอเคครับเดี๋ยวเราไปตั้งโต๊ะ นั่งกินกันเลยนะครับเนาะลองจิ้มพอเดี๋ยวคือแม่จิ้มคือ อ่าเชฟลองจิ้มว่ารสชาติเป็นยังไงก็คอมเมนต์กันว่ากันไปนะครับสำหรับม่วนเนาะกินกันถึงวันเนาะโอเคครับเดี๋ยวปักกันข้างนอกเลยผม ถึงเวลาจิ้มกันแล้วครับผมวันนี้เอา นั่งกินกันเลยครับนี่ข้าวเหนียวฮ้อนๆเนี่ยวันนี้ว่ามีพระเอื้องตัวมี น้องบ่าวอันเพิ่งซึกไหม <laughs> แต่เอามานั่งกินกันเลยครับจิ้มกันนะ เงียนกันให้กัมมา
มา ยังยังยัง
หมอกได้ อันนี้จับพอดีนะแบ่งมานี่
คั่ว เนาะคั่ว
กินคั่วกินอย่างกับว่ากันไป เอา
ทั้งสุกทั้งดิบ
อืมทั้งสุดทั้งนี้กินข้าวถ้ามันกินนั่นก็
กินแล้วเนาะกินมาแล้วเนาะ
เอ๊ะ
กินมาหน่อย
มันน่ะ
เข้ามาแล้ว
อืม มันคือต่ำตอนเนาะมันง่ายอ่ะ
เอ๊ะ
ไอ้แกงหนูน่ะหนูยี่กินเยอะกามันลืมแกงหนูใช่ไหม
อืม
กันสั่ง
ขมอ่ะเชฟหมอ ผมว่าเขาจะเอาเพชรหน่อยบอก
ลอง
เราจับ
ก็แป๊บแล้วก็
จับละจับละหอมหอมเครื่องเทศ
อืม อืม
เอา
เข้า
เป๊ะ เปิดร้านสบายครับ
เปิดร้านได้
สบายเลย
โอ้คนหน้าบ้านนี่เปิดร้านได้แล้วเนาะเดี๋ยวเปิดได้เนี่ย ที่บอกมากินก่อน มาก่อน
ประจำนะครับเป็นขาประจำนะครับ
ต้องซื้อนะ
ได้ครับ
<laughs>
ฝีมือระดับระดับเชฟ
เชฟเนาะ เออนี่ จริงๆกิโลนึงนี่ยังทำหมดนะเขาก็เสียดายมันนะ เพราะว่าเขากินกันมาหมดไงเนี่ยมันเหลือ แต่ทางหลังบ้านเราพัฒนาหน่อยนะพอดีกำลังมาอยู่กันได้สามคืนอยู่เนาะ ไฟดูดเมื่อกี้
เดี๋ยวรอ รอเขาดีเขาทางเห็นสักหน้อยนะครับตกแต่งร้านสักคำ
เออ ครับ เดี๋ยวเปิดก็จะทำบุญทำอย่างกันครับ เดี๋ยวตอนทำบุญก็น่าจะมีการถ่ายคลิปลงกันอยู่นะครับ ว่าเราจะเปิดร้านกันทำโยกย้ายมานะเดี๋ยวทำบุญกันกินกันงั้น
แก้พื้นที่จากจุดเดิมที่เขาเคยถ่ายตอนนั้นนะครับเนาะ
ครับแม่นแม่นย้ายจากตรงนั้นมานี่อ่ะ
คลิปอะไรอย่างจำไม่ได้คลิปที่เขาพัดเพชรปลาไหลนานะวะ
เออแต่นี่อันนี้ ปลาไหลนาเออสองสามคลิปอะลาบไอ้นั่นแหนมเหรอลาบ
เออเออนั่นนั่นคือ แม่นแม่นแม่นลำเมืองน่านไอ้อย่างนั้นนะครับแม่นแม่น
เออลาบเมืองน่านแล้วก็ไอ้อย่างวะ
คลิปเก่าเขานะ
เออแล้วก็ไอ้มะพร้าววัวน่ะลูกมะพร้าววัวน่ะเออนั่นมัน
อ่าเอี้ยนก็มีเดี๋ยวนะ
อะไรยัง
ของ ไอ้เตี้ยก่อน
อะไรยัง
อืม
เปิดพออ่ะ
อ๋อ
อืม
มันเปิดจังเหรอ
อืม มันเปิดเปิดทุกคนไม่เอา ได้เหรอ
ไม่ได้เปิด
ยังไม่ได้เปิดพอสักเตื้อเดี๋ยวฟังกินเตื้ออัน
มันเปิดทุกตื่นแล้วแล้วมันบอกว่าไปกดอันไหนอันไหน
อ่า ครับ มันเป็นยังครับมันเป็นยัง
คุ้ยเหรอนี่เราเหมือนกัน
มันเรื่องพอใหม่หรอ
ครับครัวหน้าบ้านByนิรันดร์ครับผมนี่
อ่าชื่อช่องนะครับเนาะ
ชื่อช่องอืมฝอเข้าหน่อยหมอกำหมอ
ว่ามีมีเข้าใช่ไหมมีนี่แหละ
อืมมีข้าวนี่แล้วกะ
ครับผม
หยอด
ลวงข้าว
หยอดเข้า
เลือกเข้า
อ๋อช่างภาพถือข้าวเลยช่างภาพเผลอไปกำลังจะซาแล้วเชียงศูนย์ รถมาหน้าร้านกำลังซื้อผัก
มันคืออะไร
จิ้มกันไปเรื่อยๆนะครับผม ตับเนื้อหวานขนาดโอ้ตับกินได้เป็นพยาธิ
โอ้ตับหวาน
เออ
โอ้
ตับหมอว่าตับกินมาได้ตับหวานให้มาเสียดายขนาดนั้นมันเปิดไปจุไอ้โดงไอ้โนไอ้ไอ้โดงอันนั่งกินกันแล้วเนาะ
บอกว่า
ทิ้งไปกินเนอะ
อืม
ตับนี่มันเป็นพยาธินะใบเนาะไอ้โดงนี่มันกินดิอ่ะ
แม่น มันอันตรายก็ตึงเหรอ
เออ เขาไอ้ต้นใส่ต้นไข่หัว
<laughs>
ครับจิ้มกันไปเรื่อยๆนะครับกินกันไปเรื่อยๆมอกาขมเนาะมันต้องเน้นขมเนาะซ่าต้องขมซ่าขม
ครับผมถึงบัจใจซ่าละ
แม่นแต่ว่าไปซื้อที่นี่แปลงหน่อยหนึ่งถ้าไปซื้อที่อันสั่งกับแปลงอ่ะกิโลละสองร้อยแปดสิบบาท
อ่า
มาซื้อที่นี่สามร้อยซาวนะซื้อดีแหมสองปุ๊กสองสองสองถุงมันก็เพิ่มไปแหมสามบาท
อ่า
สองร้อยสี่สิบซื้อพักแหมสองร้อยหกสิบนะ
ก็
ขี่รถไปใส่ไปเลยเหรอ
เออแปลงก็สั่งกับแปลงเว้ย
ตีไปอยู่
งงเลยแม่
คิดค่าเฉลี่ยกันน้ำมัน
เออ
พอๆกันละประมาณ
เออมันแล้วมันจะไปทำไมถึงแปลงว่ามันอยู่ในเมืองก็ไว้เลยวะงงว่ะ
นั่นมัน
เออถ้ามันเห็นหน่อยถ้ามาตกค่ำตกคืนนะสักสามทุ่มนี้ไปซื้อนี่
อ่า
โอ้แม่ผมจะบอกเฮ้ย เพื่อนๆ จะบอกให้นะครับ อัน เอฟ ซี เนาะ
อ่า
บอกให้เลย นี่ ก่อนจะถึงหางดงเนี่ยเดี๋ยวเขาซอยไปนะ
อ่า
ตั้งแต่สามทุ่มไปถึงเที่ยงคือตีหนึ่งหมดอะไปซื้อได้เลยสดเลยมก
ซาดึกนะ
แม่น
ข้าวสดๆนั่นนั่นเขียงของห้องมาเขียงสดเลยนะครับเนี่ย
เออแม่น เพราะว่ามัน
อ่า
ถ้าเขา
มันเล่กันบุก
แม่นแม่นแม่น
ซา
หัวสดๆนะเออ
ที่บ้านห้องซาดึกเนี่ย
ครับ
แม่นแม่นแม่น
น่ะ
ซาดึกกินกินกินอันเนี้ยนะ
นั่นน่ะ
ครับครับ
แม่น
ซา
ครับ
แม่น
ดึกอีก
อ่าคือสุดยอดละ
นั่นแหละมันอยู่ประมาณนั้น อืมใช่ เพราะว่า เขาไปซื้อปุ๊บหันเปิ้ลแค่ถ้าไปสองทุ่มเนี่ยกำลังบุกหัวนะขอค้อน
อ่า
เออ
ปอนบุกหัวนะ
อืม
ยืมดงนะบ้าน
ขอปอนบุก เออเขาจะจะได้ปิ๊กบ้านอ่ะอินดูมันอ่ะ
นั่นแหละ
แม่น ก็ได้มีดูละล้ำขนาด
ได้นั่นเหรอ
ยัง
มางั้น
ว่าขนมเหรอ นั่นเหรอ
ยัง อ๋อนี่มันมันลนเพราะว่าเขาไปก้องให้มันลน
ของคำ อืม มันเก็บใส่เหรอของใจของคำ
เหมาะ
ถึงใจน้ำองุ่นครับ
น้ำมันนุน
น้ำองุ่นน้ำองุ่น
เออน้ำองุ่นน้ำองุ่นเอานึกว่าน้ำมันนุน
น้ำองุ่น
แม่แกงนูนพวกเจ้าก็ลองผูกอ่ะ
ครับ
แกมันนุนแล้วพวก
อืม
พวกไปกินเนี่ย
พูดไม่
โอ้
พูดไม่ง่ายนะ
เจอสักวันเนี่ยคลิปแกงขนุนดีวะ
อ่ะไปได้กิน
เนาะ
นะ
แกงขนุนเนี่ยแกงขนุนเมืองเนี่ย
เยี่ยงเก่งผูกอ่ะ
พี่เก่งพี่เก่งล้ำนะ
ปลูกไม่ง่ายจะแกงละ
นะ
พี่นี่ล้ำทุกอย่างนะ
อ่า
วันนี้แกง
เปิดร้านได้นะ
วันนี้
ช่างภาพช่างภาพไข่หัวใส่
แม่ตอดตอดตู้เรียบร้อยแล้วก็ไม่เองอ่ะ
อืม
เออ
เรียบร้อยแล้ว
อันเรียบร้อยแล้ว
ก็จัดหมดเรียบร้อย
เรียบร้อย
ฤดูนี่มันต้องมี
พอแล้วแก้วอ่ะ
มีเฮ็ดนะครับเนาะ
อืม
ใช่ครับ
พี่อยากกินเฮ็ดโคนนะ
เนี่ย
น่ะฤดู
เนี่ย
เฮ็ดโคนยำ
นี่เป็นเฮ็ดเลยครับ
เฮ็ด
ฤดูเฮ็ดเออเฮ็ดเฮ็ดป่าเฮ็ดอย่างเงี้ย
เฮ็ดป่าเฮ็ดป่า
เฮ็ดเฮ็ดแดงนี่มันโป่งเฮ็ด
เฮ็ดแดงเฮ็ดอย่างเออแม่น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 
เฮ็ดลม
อาจารย์ให้ตะบงบ่งอ่ะ
แม่นแม่น
เฮ็ดมันโค
ตำน้ำพริกเฮ็ด
แล้วมัน
เฮ็ดลม
ลมเดี๋ยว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 
โค้งแม่ก็เฮ็ดแค่ห้านะกะ
มีมีไอเดียละมีคลิปให้เอฟ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ซี ได้ดูละ
ได้ดูละ
ไม่ใช่ลมอ่ะ
เมนูเฮ็ด แต่บอกบอกว่าเฮ็ดอะไรเสื้อ
บ่ใจวันพุธหกโมงนี่ว่างอ๋อตอนหกโมงหรือตีห้า
ยี่ดีกว่า วางวาง
โอ้เหมือนพระเจ้า
นี่กะเอาผ้าเหลืองให้มัน
อืม
เดินได้เลย
ตำน้ำพริกเฮ็ดลม
สมัยคิโนริ
หนึ่งเฮ็ดแดงกับน้ำพริกข่ายนะครับเมนูเมนูเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมมีไอเดียละ
อ่ะ อ่ะ ไอเดียมี
พักเออเฮ็ดมันกับเมียแต่มันกับหมดแล้วนี่แหละ
เออ
เอาละ
สั่งครับ
โอเคเนี่ย
สั่งออนไลน์
โอ้กำใหญ่ๆสักกำเนี่ย
อืมออนไลน์ไปเรื่อยเนาะ
ครับ
ช่างภาพเอา
คือตอนนี้มันลำบากเอาเดินเดินไปไหนมันคือจังไม่เอามันโอ้โหอยู่นะครับเนาะมัน
ยกกำใหญ่ๆมาสักกำเนาะ ครับ
โควิดมันระบาดอย่างเงี้ยครับเดี๋ยวเดี๋ยวเราสั่งออนไลน์
อืม
ใส่กำใหญ่ๆสักกำเนาะ
ดีกว่า นี่เขาส่งถึงบ้านดีกว่า
ทางซ้ายอ่ะ
เพราะมันมีในไลน์เขาสั่งว่าเป็นเทปเป็นอะไรอย่างเงี้ยครับเขาส่งถึงบ้านเขาสบายใจดีกว่า
อืม ขม เหมาะ
อืม
ไม่ต้องเดินทางไปไหนครับอยู่บ้านเราสั่งออนไลน์เลย
อ๋อแก้ละ
โอ้พริกนี่ สุดเลย หอมเนี่ย
เดี๋ยวกับ เอฟ ซี รอ
อืม
รอชมเมนูต่อไปนะครับเนาะแต่หมอฮู้ว่าจะเป็นคลิปที่เท่าไหร่เอเนาะ
รอชม อืม ครับผม เอาอีก
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีมีมี
ประเด็นที่เขาจะสรุปก่อนว่า ตรวจโควิดมาหรือยัง
เรียบร้อยแล้วครับ
เมื่อ เอฟ ซี คือคนที่ที่เขาถ่ายเข้าไปนะตรวจไปแล้วนะ
อ๋อครับ
เขาทำงานแห้ง
อ่า
ก็ตรวจมาเรียบร้อยหมดแล้วนะครับ
ครับผม
อืมบางคนก็ฉีดยาเข็มสองเข็มแล้ว
ก็คือไป ครับผมฉีดยามีใบรับรองจากโรงโรงพยาบาลเรียบร้อยเอ
ครับ แม่นแม่นมันจะว่าเขามานั่งกินกัน
มันจะไปเข็มนั่นน่ะ
แม่นแม่นแม่นครับ
นะครับ
มันจะไปเข็ม
แม่น
ครับอ่าเขามานั่งกินกันมันจะว่ามันได้ฉีดนะ
ไม่ใจจู่ๆอ่ะมานั่งเปิดแมสนั่งกินข้าวเอ็มมันบัดใจ
ครับ
นะครับ
อันนี้อธิบายนะครับ
กับอธิบายนี่คือคือคนคนในครอบครัวเฮาเอครับครับ
ว่า ครับ นั่นนะ
นั่นคือความสบายใจเนาะเผื่อ เอฟ ซี ว่าอะหยังว่าเชฟ
อันนี้มันอย่างมันจะไปแห้งไปเหี่ยแก้วนี่
จู่ๆอ๋อครับ
มีเหมือนฉันเนาะ
<laughs> ว่าอะหยังมานั่งกินข้าวกัน
ครับ
เป็นกลุ่มเป็นอะหยังเนี่ยแต่มันมันไปใจครับก็คือคนในครอบครัวเฮาเองนะครับ
แม่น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  แม่นแล้วเขาก็มีการ
ครับ
อย่างกันคัดกรองอย่างกันเรียบร้อยเนาะไผ่ก็ฮักตัวเก่าเนาะ
ทุกคนคือปลอดภัยครับผม
อ่าเอาดูแล
ต้อง safe safe safety
เอาของงานแฮมสักกำก็จะปิดคลิป
อืม มาครับผม
น้ำเหนียว อู้กับอู้
หนังให้ละ
ต้อง ต้องต้องเดือดน้ำเหนียว
องุ่นองุ่นครับ
น้ำองุ่นที่ตะกี้ยังมาอู้
มักมักเอง
น้ำองุ่นนี่มันกินยากขนาดนั้นเลย
น้ำองุ่นหมักเอง
เผ็ด
เนาะ
ครับผม
โอเคครับเดี๋ยวเราจะไปที่มันนะครับผม
เดี๋ยวไว้คลิปต่อไปว่าจะเป็นมีเมนูอะไรเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ที่จะไป ใช่เลย
เดี๋ยวให้ เอฟ ซี รอรุ่น
ครับผม
แต่เมนูเฮ็ดอ่ะมาแน่
มาแน่
ผมผม รับรอง เอฟ ซี ต้องต้องได้ดูอ่ะเมนูเฮ็ด
อ่า เมนูที่นี่
เฮ็ดบ้านเขาอ่ะ
ไอ้ต๋องต้องจัดการมาเลยนะ
เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะมาจัดการเองเมนูเฮ็ดเนี่ยนะ
เออแล้วแกงเองเลยนะ
ครับผม
เอา
เมื่อบัดบบอกว่าเมนูแกงนึ่งอะไรอย่างบบอก
อ๋อ อ่าแบบบอก
ขอเป็นเมนูเฮ็ด
อืม
ครับผมเมนูเฮ็ดเนี่ยมาแน่นอน
อ่ะโอเค
เพราะฤดูกาลนี้เนาะเฮ็ดต้องมาละ
ครับ
มึงเฮ็ดตามน้ำพริกข่าเนาะ
ครับผมก็
อ่าต้อง
แม่ว่าละ
แม่ว่านึ่งเห็ดตามพี่ค่ะ
มีหลายเมนูเนาะ
อ่า
ต้อง เอฟ ซี ต้องรุ่นกัน
รุ่นกันก่อน
ว่าเมนูอะไรแค่นั้นนะครับ
เดี๋ยวไปทอดจิ้นสกรรมไปก่อนไปลุ้นตั้งหลังสัก <laughs> ไฟดูด โอเคครับ
โอเคครับ
ปิดคลิปนะครับ ขอบคุณมากสำหรับคนที่เข้ามาดูมารับชมนะผมเป็นพระคุณอย่างยิ่งเลยแต่ว่าเขาก็
ครับผม
ทำเพื่อความบันเทิง
ครับผม
นะเอานะ
ครับผม
นะแม่นะ
เวลาอิ่มแล้วก็
เออ
เป็นช่องเล็กๆนะครับเนาะ
ครับช่องเล็กๆเผื่อว่าวันหน้าเขาก็มีการจะเริ่มต้น
ครับผม
คือทำกินกันนะครับ
ภายในครอบครัวเขาเนี่ย
แม่นเขาก็อยากจะนำเสนอ
เอาแก้วบ้านมาของแก้ว
แต่ถ้าเกิดว่าใครที่ว่า
นี่มันจะมีอ่ะ
อยากจะหัวเอ้ย ครัวหน้าบ้านทำแบบนี้กินได้กะ
อ่า
ล้ำบะล้ำอย่างใด
อ่า
อ่าแล้วเขาก็มีเมื่อก่อนทำคนเดียวเนาะ
ครับผม
จิ้มคนเดียวอร่อยตลอดบัดเดี๋ยวนี้เขาก็เริ่มมีมาละ
ครับ เอฟซีนะ
อ่าอ่ามีเอ่อมีเชฟอ๋องมีแม่มีนู่นมีนี่คนอื่นมาร่วมกินตัว
อ่า ครับผม อ่า แม่น
นะ
ครับผม
อ่ะโอเคแล้วก็ ถ้าเกิดว่า เหตุการณ์บ้านเมืองมันดีขึ้นแม่ก็
แม่นครับผม
เราจะได้ไปเอวกัน
อ่า
อืม ไปเอว
มัน
คาราโอเกะ เอ้ยไม่ใช
อืมไม่ได้ไม่ใช่
่ ลืมไปเออเออ
เอฟซีได้มีคอนเทนต์อะไรอย่างที่
อ่าอ่า
อืม น่าสนใจอะครับแนะนำมาได้
อ่า เขาอาจจะไปแอล ไปตกป่า
อ่า ครับ
อ่าได้ปลาตัวใหญ่ๆมาลาบกันแหม
แม่น อ่า
อ่าเนี่ยอยู่ประมาณนั้นนะครับ
อืม
สำหรับวันนี้ ก็ต้องขอบคุณทั้ง แม่
ครับผม
ทั้งแม่เอื้อง
ครับครับครับ
เอ่อแล้วทั้งน้องบ่าวตัวเองนะครับ
ครับผม
แล้วก็ช่างภาพด้วยนะครับ โอเคครับผม
วี ไอ พี วี ไอ พี
บ๊ายบายครั
เจอกันใหม่คลิปหน้าครับผม
บ